บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่ง เมษายนนี้ รับเงินเพิ่มอีกแล้ว สอง เด้ง ได้เท่าไหร่รีบเช็คด่วนสวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้นะคะ เป็นเงินของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนอีกแล้วนะคะ เฮกันทั่วประเทศเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็อัปเดตและก็มีการแจกเพิ่มอีกแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะได้รับเงินเพิ่มแน่นอน สอง รายการเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทุกกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ซึ่งนอกจากการแจกเงินแล้วนะคะ สิ่งที่ข่าวสารนี้ขาดไม่ได้เลยทีเดียวก็คือลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนที่กำลังจะมีการลงทะเบียนในเร็วนี้แล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะ รายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขจะมีแจ้งออกมาอย่างต่อเนื่องทุกคนห้ามพลาดข่าวสารความคืบหน้าค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปฟังข่าวดีแจกเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกันก่อนเลยค่ะ สืบเนื่องมาจากการแจกเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับเงินพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะ ซึ่งเป็นเงินเพิ่มกำลังซื้อที่ทางรัฐบาลได้แจกให้นะคะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับกันในวันที่หนึ่งถึงคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งจะได้รับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย และค่าเงินเพิ่มกำลังซื้ออีก สองร้อย บาทนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ข่าวดีมาเพิ่มนะคะ หลังจากที่ มีการเสนอช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเพิ่มเติมนะคะสำหรับการลดค่าครองชีพนั่นเองนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็ได้รับกันอยู่แล้วจากทางกระทรวงพลังงานนะคะซึ่งเป็นเงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มนั่นเองได้รับกันคนละสี่สิบห้าบาทนั่นเองแต่กำลังจะมีการเพิ่มให้คุณอีกแล้วนะคะเป็นหนึ่งร้อยบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะใครที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะสำหรับเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มนะคะขอแสดงความยินดีด้วยเริ่มหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนั่นเองก็สรุปแล้วนะคะสำหรับสวัสดิการการช่วยเหลือต่างๆของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินเพิ่มสองรายการก็คือเงินเพิ่มกำลังซื้อสองร้อยบาทและก็เงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทนั่นเองค่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องกลุ่มอื่นนั้นทางช่องติดตามข่าวสารการแจกเงินให้กับทุกท่านนะคะโดยเฉพาะโครงการคนละครึ่งนะคะจะมีการเพิ่มวงเงินให้ท่านหรือไม่หรือจะมีการออกมาตรการโครงการคนละครึ่งเฟสห้าออกมานะคะติดตามข่าวสารกันไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะสวัสดีค่ะ